ถือว่าเป็นข่าวลือที่แฟนๆแอบหวั่นใจไม่น้อยกับข่าวที่ว่าคู่รักคนดังต้องทูพีและเรดี้ปราง ความรักสั่นคลอนอาจจะถึงขั้นเลิกรากันทั้งๆที่เพิ่งจะมีซีนขอแต่งงานกันไป หลังไม่มีภาพคู่ให้เห็นมาหลายเดือนแล้วรวมทั้งวันก่อน ชาวเน็ตเพิ่งจะตาโตด้วยความตกใจสาเหตุจากสาวปรางกด unfollow แฟนหนุ่มแต่ต่อมาสาวปรางก็กด follow กลับเหมือนเดิม ขยี้กระแสข่าวเลิกราให้ดูมีมูลมากขึ้นไปอีก ล่าสุดหลังกระแสนี้เริ่มถูกพูดถึงกันมากขึ้น ก็มีชาวเน็ตจับสังเกตถึงความสนิทสนมของสาวปรางและพระเอกในจออย่างฟิล์มธนภัทรจนนำมาเชื่อมโยงเข้ากับข่าวรักร้าวของสาวปรางแบบมั่วๆซะงั้น โดยมีการอ้างว่าพักหลังๆหนุ่มฟิล์มก็ขยันกดไลค์และคอมเมนต์สาวปรางอยู่บ่อยๆ อย่างรูปล่าสุดที่สาวปรางลงหนุ่มฟิล์มก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างสนิทสนมประหนึ่งคนคุยกันบ่อยว่าอ๋อที่ตื่นแต่เช้าและเมื่อไปส่องไอจีของฝ่ายชาย พบว่ารูปล่าสุดที่ลงคือทะเลที่เดียวกับสาวปราง พร้อมแท็กหาฝ่ายหญิงด้วยว่าเป็นคนถ่ายรูปให้ อย่างไรก็ตามก็อาจจะเป็นแค่สถานที่หนึ่งในการถ่ายทำละครและการกดไลค์คอมเมนต์รวมถึงถ่ายภาพ ให้เพื่อนร่วมงานที่ถ่ายละครด้วยกันก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆ ถ้าแค่นี้หมายความว่าเขากิ๊กกันพระเอกในทั้งโลกคงรักกันนอกจอไปหมดแล้วจริงๆ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องความรักของโต้งและปรางจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอให้ทั้งสองคนออกมาเคลียร์เองนะคะ ว่าจริงๆแล้วสรุปแล้วเป็นยังไงนะคะ